ติดตั้งโปรแกรมเว็บบอร์ด phpBB นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ phpbbthailand.com ซึ่งเป็นเว็บของบริษัทนี่แหละ หลังจากนั้นก็เลือกมาที่หัวข้อดาวน์โหลด phpBB 3 และภาษาไทยสำหรับ phpBB ก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นก็ ดูที่หัวข้อ phpBB 3.0.11 พร้อมภาษาไทย ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็ เลื่อนลงมาที่ไฟล์แนบ เห็นไหมจะมีไฟล์แนบที่เขียนว่า phpBB 3.0.11/th แล้วก็ดาวน์โหลด ลงมาที่เครื่อง ขั้นตอนต่อไปก็จะติดตั้ง โปรแกรมเว็บบอร์ด phpBB ก็ เข้าที่ localhost แล้วก็ slash ชื่อโฟลเดอร์ที่เรา ตั้งไว้ จากตัวอย่างของพี่ก็ตั้งชื่อว่า phpBB หลังจากนั้นกด enter จากนั้นก็เราจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยก็ที่มุมขวา ก็เลือกจะมี ถ้าเรา ดาวน์โหลดภาษาอะไรมาเพิ่มเติมก็ จะมีให้เราเลือกจากมุมนี้ ก็เปลี่ยนภาษาไทยอย่างไรก็เปลี่ยน ก็นะหลังจากนั้นก็คลิกที่แถบการติดตั้ง หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราอ่านแล้วก็ ข้ามขั้นตอนนี้ไปกดที่ขั้นตอนถัดไป หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆเช่นกันแต่เราจะข้ามไปเลยก็เริ่มการติดตั้ง ส่วนนี้จะมี ข้อมูลให้เรากรอกเกี่ยวกับการเชื่อมเกี่ยวกับการเชื่อม database ก็จะมีประเภทของฐานข้อมูล แล้วก็ host ก็คือของที่เราระบุ ก็ ของเราก็จะระบุเป็น localhost ส่วนหมายเลขพอร์ตก็เว้นไว้ไม่ต้องกรอก ชื่อฐานข้อมูลก็เมื่อกี้เรา สร้างชื่ออะไรแล้วก็กรอกไปตามนั้น ส่วนของชื่อผู้ใช้งานฐานข้อมูลก็ให้ระบุเป็น root root ส่วน password ก็เว้นไว้ไม่ต้องกรอก แล้วก็ชื่อคำนำหน้าตาราง จากตัวอย่างนี้จะเป็น phpbb underscore แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ก่อน หลังจากนั้นกดขั้นตอนถัดไป ในขั้นตอนนี้เกิดสมมุติ มีข้อผิดพลาดที่เรากรอกก็จะแจ้งเตือน ถ้าเกิด เชื่อมต่อสำเร็จก็จะมีข้อความขึ้นว่าติดต่อสำเร็จ หลังจากนั้นกดขั้นตอนถัดไป หัวข้อนี้ก็จะให้เราระบุ เกี่ยวกับ ID Password ของผู้ดูแลระบบ ก็แนะนำตอนนี้ให้สร้าง ชื่อผู้ดูแลระบบก็ใช้ admin ส่วน password 1 2 3 4 5 6ไปก่อน แล้วก็อีเมล หลังจากนั้นก็กดขั้นตอนถัดไป แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้ให้เราตั้งค่าแต่เราเว้นไว้ก่อน แล้วก็กดขั้นตอนถัดไป ตอนนี้ระบบก็กำลังทำงาน ก็หลังจากติดตั้งเสร็จก็จะมีข้อความแสดงความยินดีที่ติดตั้งโปรแกรมสำเร็จ หลังจากนั้นกดล็อกอิน หลังจากนั้นก็ กดส่งข้อมูลอีกที เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าหลัก เพียงเท่านี้เราก็ติดตั้งโปรแกรม เว็บบอร์ด phpBB สำเร็จ